หนูแต่งตัวเป็นอะไรคะลูก
เป็นคุณคร
เป็นคุณครูแล้วคุณครูจะทำอะไรคะตอนนี้
ู จะจะให้เด็กๆสอนกอไก่
แล้วอยู่ในกระเป๋าจะเอาอะไรคะ
ขนม
ขนม เป็นคุณครูกินขนมได้เหรอคะ ฟันจะไม่ผุเหรอคะ มีขนมอะไรคะ
ขนม
ไหน ไหนคะคุณครู ว้าว ลูกอม กินลูกอมฟันผุไหมคะลูก ใช่เหรอคะ ทำไมฟันถึงจะไม่ผุคะ
โอเค
คุณครูไอจี กินลูกอมได้เหรอคะ โอ้โห
จะได้ไหม
พี่ทหารตังก็มาขอ
จะได้ไหม
คุณครูนกว่าไม่กินดีกว่านะ ฟันจะผุค่ะ เก็บไว้ดีกว่านะคะ คุณครูไอจี เก็บไว้ดีกว่านะ
เจ๊